สวัสดีครับพาเพื่อนๆมาชมกล้วยหอมนะครับผม นะฮะ ปลูกไว้ไม่เยอะ ก็เตรียมที่จะขยายพันธุ์นะครับผม นี่ฮะ นี่ออกเครือแล้วเครือยาวยาวมากครับ ก็เตรียมจะขยายพันธุ์นะครับผม เนี่ย นี่ ก็ ลูกเยอะแล้วนะครับผม เดี๋ยวจะขุดขยายพันธุ์นะครับผม กล้วยหอมนะครับ เนี่ย แล้วก็ ใช้ไม้นุ่นไว้นะครับผมมัน ใหญ่หนัก งั้นเดี๋ยวไม่ได้กินนะครับผม นี่ ยังไม่มีเวลาดูแลนะครับ <coughs> เครือใหญ่ ทั้งใหญ่ทั้งยาว บูหวาวเลย นี่ฮะผม นี่อยู่ที่สวนนะครับผม นะฮะมาชมกล้วยหอมกันนะครับผม ปลูกไว้อยู่2จุดนะครับฝั่งนู้น ก็ฝั่งนี้นะครับผม ก็ได้กินตลอดนะครับ ตอนนี้รกมากครับ ขึ้นเต็มเลย ยังไม่มีเวลาดูเลย เดี๋ยวก็จะ ขุดลูกนะครับต้นนี้ ขยาย นะครับผม ขยายพันธุ์เอานะครับผม เพื่อนๆคนไหนสนใจอยากได้ลูกก็มา ขุดเอาเลยนะครับ ที่สวนครับ ครับปลูกไว้กินเองนะครับผม ไม่เยอะนะครับ มีอยู่2จุดอะ ฝั่งนู้นก็ออกแล้วครับ เริ่มออกครับ นี่ฮะ นี่ฝั่งนี้ก็ขึ้นอยู่ ออกเครือแล้วครับผม นี่ฮะ ยังไม่ค่อยมีเวลาตกแต่งนะครับผม นี่ฮะ เครือใหญ่ยาวนะครับผม หลายหวีเลยนี่ฮะ สวยงามมากครับผม ก็มีลูกอยู่ขึ้นอยู่หลายต้นนะครับผม ก็เตรียมจะขยายพันธุ์เอานะครับ มีหลายวีอยู่ 1 2 3 4 5 ตัวนี้ 5 6 หวีนะครับ นะฮะ หวีก็จะนะฮะสมบูรณ์นะครับผม ว่า ใช้ขี้วัวนะครับปุ๋ยคอกนะครับ นะฮะ สมบูรณ์มากครับผม ก็มีหลายอย่างครับ ก็จะเป็น ข้างๆนี่ก็จะเป็นมันสำปะหลังนะครับผม นะฮะตัวนี้ก็ สวยงามเลยครับ นะฮะลูก2ต้นนะครับผม ก็เดี๋ยวก็จะขุดขยายพันธุ์เอานะครับผม นะฮะ ต้นก็เริ่มขึ้นอยู่ พอดียังไม่ค่อยมีเวลาทำความสะอาดนะครับผม นะฮะ กำลังสวยเลยนะครับ เนี่ยขุดขยายพันธุ์เอานะครับผม กล้วยหอมกล้วยหอมตัวนี้คือหวานมากนะครับผม นี่ครับผม ตัวนี้ก็ขยายได้เลยนะครับผม ตัวนี้ก็จะเป็นพริกนะครับผม พริก ก็เต็มเลยนะครับพริก กำลังออกลูกนะครับผม ก็ปลูกไว้กินเองครับไม่ต้องซื้อเขานะครับผม นี่ฮะ นี่เยอะแยะเลย นี่ฮะ พริกเยอะครับผมปลูกหลายอย่างที่สวนนะครับผม โอเคนะครับวันนี้ก็ฝากคลิปเพียงเท่านี้นะครับพาเพื่อนๆมาชม กล้วยหอมกับพริกนะครับผมวันนี้ก็ฝากคลิปเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ